คุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วทิดโยคนซื่นเซ่อนะครับ คลิปนี้ทิดโยก็จะพามาดูสมุนไพร อีกชนิดหนึ่งซึ่งเกิดจากภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ ที่เราเสาะแสวงหามา เพื่อบำรุงกำลัง นี่ครับเขาคือเจ้าต้นตัวนี้ครับ คุณผู้ชมรู้บ้างไหมว่าเขาชื่อต้นอะไรนะครับ หลายท่านก็จะอาจจะเรียกว่าโสมนะครับโสมเมืองไทยนะครับเนาะ วันนี้ผมก็จะมาหานะครับ จะขุดเอารากเขานะครับเขาเรียกต้นอะไรอย่างหนึ่ง เรียกท็อปแท็บนะครับ ถ้าเขามีเมล็ด ก็จะออกเป็นเมล็ดแบบนี้ครับนี่คุณผู้ชม เมล็ดแบบนี้นะครับเป็นสีดำๆเห็นไหมครับ เป็นเด็กๆชอบเล่นมากเลยนะครับคือเอาชุบน้ำลายแล้วมันก็จะแตกเป็นแต๊บๆนะครับ สรรพคุณของเจ้าตัวนี้ คือขุดเอารากนะครับ ต้มนะครับ ผมไม่ได้เอากระจอบมานะครับ อันนี้คือจะมาบอกสรรพคุณกันนะครับก็แก้ปวดเมื่อยปวดเอวปวดหลังนะครับ ก็อย่าลืมนะครับไปศึกษาหาความรู้ดูต่อ ยอดกันไปนะครับ นี่ทิดโยก็มาบอกเป็นคร่าวๆนะครับใครที่ปวดหลังปวดเอว มีอาการปวดเรื้อรังก็ ลองมา เจอเต้าต้นนี้ก็ลองขุดดูนะครับ ผมไม่ได้เอาอะไรมาขุดให้ดูนะครับก็เลย อันนี้มาถ่ายคลิปให้ดูนะครับเยอะมากเลยครับตรงดงนี้เดี๋ยวผมจะไปหาอะไรมาขุดเอาสักหน่อยหนึ่ง ก็สักหนึ่งกำมือน้อยๆนะครับ พอต้มแก้กระสายแก้ปวดหลังปวดเอวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับสมุนไพรมีทั้งคุณและโทษก็ควรปรึกษาแพทย์ แผนโบราณและก็ศึกษาหาความรู้ก่อนที่จะกินนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์เข้ามาถ้าใครรู้จักเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ให้กับทิดโยด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย